โหวตไม่ได้ถึง 376 แล้วมันจะมีเหตุผลอะไรไหมที่ต้องเปลี่ยนตัวคุณพิธาจากแคนดิเดตของก้าวไกลมาเป็นเพื่อไทย
ครับก็เหตุผลก็คือว่ายังไม่ครบ 376 แล้วก็ ทาง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเสียงข้างมากนะครับ 312 เสียงเนี่ย ยังต้องการที่จะให้โหวตต่อเพราะว่ามันไม่ได้มีข้อห้ามในข้อบังคับหรือรัฐธรรมนูญว่าโหวตได้กี่ครั้ง
ครับ
ก็ต้องโหวตให้มีความรู้สึกว่ามันไม่มีทางที่จะครบ 376 แล้วก็ต้องหาแก้ไขด้วย อย่างอื่นเช่นว่าหาพรรคมาเพิ่มขึ้น หรือว่าไปเจรจา กับสว อีกสักครั้งอะไรทำนองนี้นะครับแต่ว่าโอกาสที่จะเจรจากับสวก็เป็นโอกาสถ้าเผื่อว่ามันไม่ครบมากก็โอกาสมันก็น้อยอยู่
ครับ
ก็โอกาสอื่นๆนะฮะการที่ หาพรรค มาร่วมเพิ่มขึ้นเพื่อให้มันได้ใกล้เคียงกับ376แล้วก็เอาสวมาเติมด้วยฐานบวกก็เป็นวิธีการ อันหนึ่งซึ่งก็ มีวิธีการ
มี
หลายๆอย่างที่จะต้องดำเนินการต่อไปไม่สามารถจะบอกได้เพราะเหตุการณ์ยังไม่เกิดขึ้น
ครับ
ต้อง
ครับ
รอการประชุมในรอบแรกก่อนครับ
ครับแต่ดูว่ามีแนวโน้มที่ดีเพราะวันนี้เหมือนมีเสียงเพิ่มไปแม้จะ3คะแนนก็ตามนะครับอาจารย์
ครับตอนวันนี้ก็เห็นว่าความเป็นเอกภาพของ8พรรคร่วมรัฐบาลก็ไปในทางที่ดีนะซึ่งทำให้การโหวตนายกสภาซึ่งแม้จะไม่ได้ผูกพันกับตัวเลขนี้แต่ก็ทำให้ความรู้สึกที่ดีแต่อันนี้ก็ทางสวคงก็ได้พิจารณาหลายๆอย่างครับ
ครับผม ครับผม
มันเป็นข้อประกอบอันหนึ่งที่ทางสวซึ่งไม่ใช่พรรคการเมืองฝ่าย สนับสนุนรัฐบาลหรือฝ่ายค้านสวนี่ก็เป็นกลางเมื่อสวนี่เป็นกลางนะฮะตามรัฐธรรมนูญแล้วจะพิจารณายังไงเมื่อ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมันเกินกึ่งหนึ่ง ไปแล้ว กึ่งหนึ่งคือ251มันได้312ไปแล้วเนี่ย จะทำยังไง ที่จะทำให้เกิดรัฐบาล เข้ามาบริหารประเทศ
ครับ
ไม่สามารถจะประเมินได้แต่ว่าคงต้องมากกว่า หนึ่งครั้งนะครับเพราะว่ารัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดว่าครั้งเดียวจบ การที่ไม่กำหนดครั้งเดียวจบนะครับทาง พรรคร่วมรัฐบาลก็ คงต้องประชุมกัน พี่ก็ดูว่าที่ไม่ผ่าน ในรอบแรกนั้น สาเหตุ มาจากไหนครับ
ครับ
ขาดไปกี่คะแนนที่จะได้ครบ376ทั้งหมดเป็นข้อมูลที่จะวิเคราะห์กันต่อไป แล้วก็ควรจะให้มีการ ดำเนินการ เลือกนายก อีกอย่างน้อยก็อีกครั้งนะฮะ หรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับข้อมูล ที่ผลของการเลือกตั้ง นายกใน รัฐสภาว่า มันได้396หรือยังถ้ามันไม่ได้ จะทำยังไงที่เป็นโอกาสที่จะได้376ครับ
ใครจะเป็นคนพิจารณาว่าจะเสนอต่อหรือไม่เสนอต่อครับอาจารย์
ก็ทาง ประธานต้องร่วมกับ รองประธานทั้งสองคนครับแล้วก็ต้อง หารือ กับ วิปหรือผู้แทนของพรรคการเมืองต่างๆรวมทั้ง ตัวแทนของสวด้วยว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับ
ครับอาจารย์ปริญญามีอะไร
ความจริงข้อ2เนี่ยคนยังพูดกันน้อยนะครับอาจารย์ที่แถลงข่าวเมื่อวานว่า อาจารย์มีความตั้งใจทำให้รัฐสภาเนี่ยเป็นรัฐสภาแบบที่มันก้าวหน้า นะครับอย่างคราวที่แล้วเนี่ยมีปัญหาเรื่ององค์ประชุม
ฮะ
ขาดบ่อย นะครับหรือว่าอย่างวันนี้นะครับการเสียบบัตรแสดงตนแต่ตอนนับคะแนนยังเป็นเขียนอยู่
ครับ
นะครับนับเป็นชั่วโมงใช่ไหมครับอาจารย์จะทำให้เกิดรัฐสภาที่มันก้าวหน้าเป็นตัวแทนประชาชนประชุมอย่างมีประสิทธิภาพได้มากขึ้นเนี่ยผมว่าข้อ2เนี่ย
ครับ
ขอเชียร์อาจารย์เต็มที่เลยครับอาจารย์จะช่วยขยายความให้หน่อยได้ไหมครับในข้อที่2อีกหน่อยครับ
ขยายความ ขยายความตอนไหนนะครับ
ข้อ2
ข้อ 2 เรื่องของรัฐสภาก้าวหน้าที่อาจารย์ปริญญาพูดถึงการปฏิบัติหน้าที่ของสสในสภาอาจารย์
อ๋อพอดีผมไม่ได้ฟังตอนที่จะพูดถึงนะ
ฮะ
รัฐสภาก้าวหน้าหมายถึงว่าก็ทำให้มีการดำเนินงานของรัฐสภามีความโปร่งใสมีความชัดเจน ตรวจสอบได้แต่ว่ากติกาการนับคะแนนการลงคะแนนเนี่ยมันอยู่ที่ข้อบังคับของการประชุม รัฐสภา
ครับ
ถ้าข้อบังคับนั้น มันยังไม่ก้าวหน้าก็ต้องแก้ไขข้อบังคับก่อนครับ
ครับ